ครับ สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วครับผมเช่าคู่มาดูจุดกันครับ วันนี้ก็มาพบกันกับ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นเหรียญที่ผม สวยงามมากครับผมหลวงพ่อรวยนี้ผมนับถือมากๆครับเป็นพระเกจิในดวงใจของผม อีกองค์หนึ่งนะครับผม เหรียญหมื่นยันนี้ สร้างปี ห้าสามนะครับผม ที่ผมเช่าคู่นี้มาเป็นเนื้ออัปปาก้าทั้งคู่นะครับ ก็จะไปศึกษาข้อมูลเชิงลึกก็ไปค้นหาในโซเชียลเอา Google พิมพ์ Google เอาอยากรู้จำนวนการสร้างหรืออะไรยังไงวันนี้เราจะมาเจาะลึกในการ ดูและก็จ่ายตังค์เท่านั้นครับผม เข้าเรื่องกันเลยครับผมเหรียญ หมื่นยันนี้ เป็นเหรียญที่มีเอกลักษณ์ครับผมมีความคมชัดมีลวดลายละเอียด ตัวเลขยันอักขระนี่ค่อนข้างจะเล็ก แล้วก็ละเอียดเยอะมากครับผมทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมนะ การที่จะ ทำของเลียนแบบออกมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะยากมากนะครับผมทำได้ไหมทำได้ แต่ก็ไม่คมชัดนี่ดูครับผม เหรียญนี้เป็นเหรียญที่คมชัดมาก เรามาดูอ่ะคมชัดยังไง ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดทุกอย่างนะครับผม เลขยันอักขระนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมมาส่องให้ดูกัน เดี๋ยว นี่ครับผม อ่าเนี่ย ตัวเล็กตัวน้อยอ่า ผมอ่านเลขยันไม่เป็นหรอกแต่ว่า ดูดิครับเนี่ยตัวหนังทรงหนังสือนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่งมาว่าจะเป็นหน้าตาหลวงพ่อดู เม็ดตา ดูปากเส้นหน้าผาก เนี่ยดูครับผม เม็ดตา เดี๋ยวยังไงก็จะขึ้นภาพนิ่งให้ชมด้วยครับผม เนี่ยเลขยันนะครับผม ทั้งหน้าหลังนะครับผม เนี่ยมีความชัดเจน แล้วก็ พระอ่าเป็นสิ่งสำคัญเนื้ออัปปาก้าพระมีโค้ดตอกด้านหน้านะครับผม อ่า มีโค้ด อ่าดูนี่ครับผมโค้ดจำโค้ดแม่นในเมื่อพระมีโค้ดเนี่ยต้องจำโค้ดให้แม่น เดี๋ยวยังไงก็ขึ้นภาพนิ่งด้วย ครับผมให้ท่านผู้ชมได้ชม นะครับผม ขอบตัดดูโดยรวมเดี๋ยวอ่าเทียบให้เลยครับผมขอบตัด อ่าเนี่ยขอบขอบตัด เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็ ขึ้นภาพนิ่งให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยเนี่ยครับผม เนี่ยขอบตัด ดูครับ ตัดนี่ก็มีฉีกขาดดูครับผมดู ธรรมชาติการกัดเลยดูเลยไม่เจาะจงดูตรงไหนอะ ดูความเรียบร้อยเพราะเหรียญ เก๊ทำทำมาหลายงานแล้วไม่เหมือนยังไงก็ไม่เหมือน แต่ก็วางใจไม่ได้ ยังไงวางใจไม่ได้ต้องมีจุดดู ขอบตัดดูโดยรวมเดี๋ยวขึ้นภาพนิ่งให้ดู ครับผมขึ้นให้ดูเรื่อยๆประกอบไปเรื่อยๆนะครับผมกับคำอธิบาย ก็เข้าเรื่องเลยจุดตาย เช่าคู่จ่ายจบอ่าตรงไหนผมดูตรงนี้เลยครับ ซอกแขนซ้ายหลวงปู่ เนี่ยตรงเนี้ยครับผมอ่า เนี่ยซอกแขนซ้ายหลวงปู่เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยนะครับปลายไม้จิ้มฟันเนี่ยผมจิ้มอยู่เนี่ยซอกเนี้ยครับผม จะมีเส้นคม วิ่งขวางอยู่ตามซอก อ่า เห็นไหมอ่าเห็นเดี๋ยวผมขึ้นภาพนิ่งให้ดูอีกทีนึงถ้าเกิดเนี่ยครับผม เส้นวิ่งขวางคมคม นะครับผมเหรียญในเมื่อเราดูแล้วเหรียญนี้เลี่ยมมา เลี่ยมมาเราจะเพิ่มความมั่นใจอันเนี้ยดูหรือแม้ว่าไม่ไม่อ่าดูเพิ่มเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองอ่ะ เนี่ยครับผม ดู เห็นปะครับอ่าเดี๋ยวขึ้นภาพนิ่งให้ดู ขึ้นภาพนิ่งให้ดู ขึ้นภาพนิ่งให้ดูด้วย อืม เนี่ยครับผม แล้วถ้าเกิด ไม่พออีกจุดหนึ่ง คือด้านหลังบริเวณหูเหรียญ ตรงขอบเหรียญนะครับผม ด้านหลังหูเหรียญตรงขอบเหรียญตรงช่วงนี้เลยเนี่ยเนี่ยช่วงนี้ เนี่ยครับปลายไม้จิ้มฟันผมจิ้มไปเนี่ยเนี่ยช่วงนี้ครับผม ช่วงนี้จะเป็นบริเวณแกะบล็อก จะเป็นก้นหอยผมจะเรียกว่าก้นหอยนะวนวนเป็นวงกลมอ่ะ มีทุกเนื้อครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินเนื้อทองแดงเนื้ออัปปาก้าเนื้อนวะนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่งให้ดูด้วย อ่ะ ก่อนเนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดูซูมให้ดูแป๊บนึงอ่านี่แดง เดี๋ยวขึ้นภาพนิ่งให้ดูด้วยแล้วซูมให้ดูด้วยอ่ะ อ่าเดี๋ยวภาพนิ่งมานี่เห็นไหมครับอ่าวน เนี่ยวนตามเนี่ยตามขอบเหรียญเนี่ยจะวนอยู่อย่างเงี้ยวนวนวนเป็นรอยแกะบล็อกครับผมมีทุกเหรียญที่ผมซื้อมาเป็นเหรียญแท้ยังไงก็มีทุกเหรียญ นะครับสองจุด หลักอันเนี้ยผมเอาไว้ดูเลย แต่ขอย้ำย้ำอีกทีนะครับว่าว่าดูองค์รวมทั้งหมด ท่านก็อาจจะมีจุดดูของท่านอ่ะอันนั้นไม่ว่ากันแต่อันนี้เป็นจุดดูที่ผมอ่าเช่ามาและดูพิจารณานะครับผมเผื่อไปเพิ่มความมั่นใจ เหมือนแลกเปลี่ยนความคิดกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากครับทุกท่านที่เข้ามาชมยังไงก็กดติดตามด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับผม